เรียบร้อยครับผม ใบขับขี่ยื่นเต็นท์ขวามือเลยนะ
อีกนิดนึงลูก มายืนตรงนี้เนาะเดี๋ยวแนะนำ น้องๆลูก แนะนำด้านนี้
เดี๋ยวนะครับ ครับ เห็นไหมฮะ หน้าได้ยัง
แนบใกล้ๆนิดนึงนะครับแนบใกล้ๆตัวหนังสือสีเขียวขึ้น
ลูกชอบ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วัดด้านข้างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเค
โอเคครับ
มาต่อปุ๊บเนี่ยนะครับ ครับ ต่อได้เลย ไม่ต้องอบรม1 ชั่วโมง ครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยเรามาอบรมสำนักงานก็คืออย่างเช่น นะครับ อันนี้ยังไม่ได้อบรมมา ก็เราก็จะอบรมให้แล้วก็ต่อไปขี่ได้เลย ใช้เวลาไม่นาน แต่เรายังไม่ได้อบรมใช่ไหมงั้นก็อบรมให้จบ ไม่นานนั่งรอเลย แต่ไหน แตงโม มันมีปอกอยู่ในตู้เย็นครับ
ปี ปี ปีต้องเดินต้องเนี่ยไปหมดแล้ว เนื่องจากว่าคน แบบ เปิดถึงถ้าต่อนี่7 รอบเลยอะเนาะต่อวันแล้วก็ทำใหม่เขาก็เปิด เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงพ้นบ่อเจ้า 100 ค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะก็จะมีประชาชนนะคะที่เดินทางกลับบ้านนะคะมาทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างจะ มากกว่าปกตินะคะแต่ว่าทางเราก็มีมาตรการนะคะป้องกันโควิด-19 อย่างเต็มที่นะคะเพราะตอนนี้ เชื้อโอไมครอนนะคะซึ่งจะติดง่ายทางเราก็เต็มที่นะคะทุกมาตรการนะคะ จะเห็นได้ว่าบนชั้น2เนี่ยนะคะก็จะมีประชาชนไม่เยอะเท่าตอนที่เรากั้นตั้งแต่ช่วงคัดกรองข้างล่างนะคะ สาเหตุที่ประชาชนนิยมมาทำที่เชียงใหม่ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เราเปิดวันหนึ่ง7 รอบเลยนะคะรอบหนึ่งก็70 ถึง 100 คนนะคะวันหนึ่งก็ประมาณ500กว่าคนนะคะก็พยายามที่จะให้บริการประชาชนแล้วก็ระมัดระวังนะคะเรื่องความปลอดภัยนะคะด้านสุขภาพนะคะ โดยการที่ให้ทุกคนเนี่ยนะคะจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็รักษาระยะห่างนะคะแล้วก็เรามีบริการนะคะเจลแอลกอฮอล์ที่ล้างมือนะคะทุกอย่างเต็มที่ค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะ
เลข165ที่ช่อง22ค่ะ น้ำ เชิญหมายเลข1 6 10 10